สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ สาม กับ สี่ นะครับผม สำหรับ สาม นะครับผม มา สาม สาม นะครับผมในรอบพิเศษ แล้วก็ สาม หก ในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับ สี่ นะครับผมมา หก สี่ ในรอบปกติ สาม ตัวเกือบแตกนะครับผม แอดมินให้ แปด สี่ หก ออก เก้า หก สี่ ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม แอดมินจะให้รูดอยู่ที่ สอง นะครับผม และก็ สี่ สำหรับ สอง นะครับผมจะมี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง หก และก็ สอง เจ็ด นะครับผม สำหรับ สี่ มี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด และก็ สี่ เก้า นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปดนะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม หกสองหนึ่ง แปดสองเจ็ด หกสี่สอง แล้วก็หนึ่งสี่เก้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ